สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ป้าแย้มสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ มื้อนี้มาไฮ่มานาเด้ FC มื้อนี้มาหาป้าแย้มค่ะ ได้ยินว่าเพิ่นฝันท่านผู้ชมกะในคลิปนี้ก็มาติดตามเป็นคลิปแรกเนาะค่ะเนาะก็ได้ยินว่าเพิ่นก็เป็นผู้ดวงเฮงผู้หนึ่งล่ะ FC ซื้อเลขงวดวังหันก็อุ้ยคันแม่นซื้อก็เข้าเต็มๆล่ะค่ะงวดวังหันเนาะป้าแง้มเนาะแม่นบ่งวดวังหันโตใดงวดที่ผ่านมาที่วุดวิดไปวังหันนั่น
หลาน หลานจับให้
หลานจับให้บ่คะ
หลานจับให้
โตใดโตใดคุณป้า
โอ้ตัวใดล่ะ แต่งวดก่อนๆเด้
โอ้งวดก่อนๆโอ้งวดก่อนๆ
เออ 605น่ะเห็นบ่เออ
605 มันออกทางท้ายเนาะ
อืม
บาดนี้เป็นจั่งใดมาในรอบนี้คุณป้า
ไว้ตรงๆเลยเด้
ตรงๆ
เห็นบ่605
โอ้
นั่นตรงๆเลย
605 ตรงๆทั้งสามโตเลย
อืมอืม
นี่บ่นี่บ่คุณป้านี่บ่หลานน้อยผู้นี้นี่บ่
ต้นน้อยๆล่ะต้น
ร้านน้อยเพิ่นนี่
โอ้ยนี่ค่ะท่านผู้ชมจับ
น้อยๆล่ะ
อืม
ลอตเตอรี่ให้งวดนี้จับแล้วบ่คุณป้า
งวดนี้จับแล้ว
โอ้จับตัวใดบาดนี้
แต่ว่าอันบ่ได้เบิ่งอยู่หั่นน่ะมันจับงวดก่อนงวดนั้นนั่นจับนั่นงูมันแล่นขามทางเด้ว่าโชคโชคแม่นอีหลีเด้อมีโชคอีหลี
อื มงวดก่อนนั่นจับงูแล่นข้ามทางโชคๆแม่นอีหลี
อืม งวดนี้นั่นไปอันเอารถหกล้อไปเฮ็ดกะงูสิแล่นขามทางเด้แต่ว่ามันโยกหัวขึ้นอันรถหกล้อมันบ่กล้าขามเนาะ
อ๋อ
ก็ว่ามีโชคโชคแต่ว่าบ่ได้เบิ่งอันลอตเตอรี่
ค่ะ แต่ว่าซื้อไว้แล้ว
ซื้อเออมันจับไว้แล้วแต่แรกๆเลยเออ
ลอตเตอรี่ ที่น้องแย้มจับไว้นี่ โอ
แต่งว้ด
ค่ะๆๆเดี๋ยวจั่งใดก็สิถามอีกเทื่อหนึ่งอยู่เด้อคุณป้าว่าเลขลอตเตอรี่ที่น้องแย้มจับให้
อัน บ่ได้เบิ่งเด้อ
คุณป้านี่ตัวใด
บ่ได้เอามาเบิ่ง
บาดนี้
เอ้อ
โอ้จะหายแล้วหลานน้อยจะหายแล้วบัดนี้บาดนี้พอหลังจากที่คุณป้าจับลอตเตอรี่น้องแย้มจับลอตเตอรี่ให้แล้วบาดนี้มาฝันบ่คุณป้าฝันว่าจั่งใด
เอาละอะ มันหมดแล้ว อืมมาฝัน
ฝันว่าจั่งใดคุณป้าเว้าให้ฟังแหน่
จับอีกอะนะก็เลยสิมาฝันเหมือนคืนเออแต่งวดก่อนนั่นก็เห็นงู
ค่ะ ฝัน โอ
ก็บ่ได้ฝัน้ดอกตัวนั้น
ค่ะๆเอางวดนี้ล่ะคุณป้าฝันว่าจั่งใดพอหลังจากจับลอตเตอรี่แล้ว
เออ ฝันเมื่อคืนนี่ว่าอั่นเขาเอาพระมาเผาในโพนโพนผันโพนริมห้องนี่ริมห้องหน้า
โอ
ก็ยังงอก้นี่
เป็นโพนเก่าที่เขาใช้
เออโพนเก่า
สำหรับเผาผีนี่บ่คุณป้า
บ่แล้วมึงว่าโพนที่ก่อนนี่โพนผีตาแหกหรือจังไดนี่ล่ะ
โอ้โพนผีตาแหก
เออเผาบัด
เพิ่นเอาไปเผา
เออ
เป็นจั่งใดบาดนี้คุณป้าเผาแนว
เผากันเป็นกระดูกโครงน่ะมันบ่ไหม้เบิดก็ยังแต่ทั้งนี่ซีกนี่มองนี่มองหลังนี่กับมองดากเฮานี่
เห็นเป็นโครงกากซากเลยบ่
เออเห็นเป็นโครงกากจากมันก็โกงลงจังซี่นะ
หลังก้มโก่งลงเป็นโครงเลย
เออลงเออเป็นโค้งเลยไหม้เครื่องต้นมันก็ย่างทั้งหน้าทั้งหลัง
อืม โอ้ค่ะ
อืม
บาดนี้คันเป็นตีเป็นเลขสิตีเป็นตัวใดบาดนี้คันให้คุณป้าตีเป็นตัวเลขนี่สิตีเป็นตัวใดคุณป้า
อืม แต่ว่า 109 เด้อ อัน 019
019
เออ
คนตายนี่ก็เป็นศูนย์ บัดนี้หนึ่งเด้คุณป้า
จั่งแล้วน้ำนี่ว่าแต่น้ำ
โอ้ เพราะว่าไปเผาใกล้ริมห้วย ริมน้ำ โอ้ ก็เป็นหนึ่ง
บางเทื่อก็ 09 ก็ได้เนาะ
ก็ 09 ก็ได้ พระนี่ก็เป็นเก้าแล้วเนาะ แต่ว่าป้าแย้มนี่ตีตัวเลขให้ก็คือ 019 บ่คุณป้า
019
หรือว่าผู้ใดมัก 09 ก็เอา 09 19 ก็เอา 19 เลย แต่ว่าสำหรับลอตเตอรี่ที่น้องแย้มจับให้นี่ บ่ทันฮู้
บ่ทันฮู้แหล้ว
แต่ว่าเดี๋ยวแอดก็สิสอบถามอีกอยู่เนาะ มื้อแลงเนาะ คุณป้าเนาะ เดี๋ยวจั่งขึ้นไปเบิ่งลอตเตอรี่
มื้อแลง
กับป้าแย้มนำกันค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะหลานน้อยที่จับให้ งวดที่ก่อนๆ ที่ออก 650 แม่นบ่ป้าแย้ม
เออ
650 นี่แหละ น้องแย้มนี่แหละค่ะท่านผู้ชม จับให้ คนขี้ดื้อ สวัสดีค่ะหน่อย น้องแย้ม
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ FC หน่อย อุ้ย กำลังงอแงเลยท่านผู้ชม เสียงกะรบกวนแหน่จักหน่อยก็ขอโทษขออภัยเด้อค่ะท่านผู้ชม <laughs> หลานน้อยเพิ่นวนย่าเพิ่นค่ะ กะตัวเลขของป้าแย้มนี่ เอาเป็นว่าในความฝันกะ 019 เนาะ คุณป้าเนาะ 019 หรือว่าไผจะเอา 19 ก็ได้ หรือว่าเอา 0990 ก็ได้เนาะ
แม่น
ตัดหน้าตัดหลังเอาเนาะ เดี๋ยวตัวเลขของน้องแย้มที่น้องแย้มจับให้นี่ แอดก็สิลงให้เบิ่งในท้ายคลิปอยู่เด้อค่ะท่านผู้ชม นี่ล่ะค่ะ น้องแย้มเพิ่นเป็นผู้จับลอตเตอรี่ให้ย่าเพิ่นถืกงวดก่อนนั่น 650 แต่ว่าในความฝันนี่ ที่คุณป้าเพิ่นตีให้ก็คือ 019 ค่ะท่านผู้ชม 019 เนาะค่ะเนาะ อยากหยังเกาะ
อยากหยัง
อยากกล้วย โอ้ย น้องแย้มอยากกล้วยค่ะ FC <laughs> เอ้า สุดท้ายนี่ก็ขอขอบคุณป้าแย้มหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ที่แบ่งปันตัวเลขและก็แนวทางให้ FC ช่องจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ ขอบคุณค่ะคุณป้า ขอบคุณท่านผู้ชม เลขลอตเตอรี่ที่น้องแย้มเนาะ ป้าแย้มแม่นบ่ ที่น้องแย้มเพิ่นจับให้ย่าเพิ่นเนาะค่ะเนาะ 070693 ค่ะ นี่ค่ะ 070693 ค่ะ เดี๋ยวจั่งใดกะไปเบิ่งตัวเลขในท้ายคลิปเนาะค่ะ ค่ะท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้ก็มาเบิ่งตัวเลขของป้าแย้มเนาะค่ะเนาะ 019693 ค่ะท่านผู้ชม ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ค่ะ ซึ่งก่อนป้าแย้มเพิ่นสิฝันเนาะ FC เนาะ ก่อนที่เพิ่นสิฝันนี่เพิ่นได้ให้หลานน้อยเพิ่นค่ะ จับลอตเตอรี่ให้ค่ะ เลขท้ายลอตเตอรี่นี่ก็คือ 693 เนาะค่ะเนาะ ก็เพิ่นสิให้หลานน้อยเพิ่นจับให้น้องแย้มนี่ งวดที่ผ่านมาเคยจับลอตเตอรี่ให้ป้าแง้มนี่ถืกสามโตตรงๆ เด้ค่ะ 650 มางวดนี้เพิ่นก็เลยให้หลานน้อยเพิ่นจับให้อีก ตัวเลขที่จับลอตเตอรี่หลานน้อยเพิ่นจับออกมานั่นก็คือ 693 ค่ะท่านผู้ชม บาดนี้ พอตกแลงมาเนาะค่ะเนาะ ตกแลงมาเพิ่นมาฝันค่ะ ฝันว่าเห็นพระค่ะ พระนั่นตายแล้วเด้ เอฟซี ตายแล้วค่ะ บาดนี้เขาสิเอาศพพระไปเผา ไปเผามันก็เป็นหม่องเผาศพโบราณเนาะ เป็นโพนขามเพิ่นว่า ไปเผาศพอยู่โพนขาม โพนขามนั่นก็อยู่ติดห้วยใกล้น้ำค่ะ โพนขามติดห้วยเพิ่นว่า บาดนี้เอาไปเผาแล้ว ศพพระนั่นก็บ่ไหม้เด้ค่ะ เอฟซี เผาแล้วแต่ว่าบ่ไหม้ เห็นเป็นโครงกระดูกอยู่ค่ะ เห็นเป็นโครงกระดูกอยู่ เพิ่นว่ากะจักสิตีเป็นตัวเลขตัวใดเนาะ เพิ่นก็เลยตีให้เป็น 019 ค่ะ 019 เนาะค่ะเนาะ กะสำหรับตัวเลขในความฝันของป้าแง้มที่เพิ่นตีให้ก็คือ 019 ค่ะ ส่วนตัวเลขที่หลานน้อยน้องแย้มจับให้ก็คือ 693 เนาะค่ะเนาะ ประจำงวดวันที่ 16 สิงหาคม 2566 ค่ะท่านผู้ชม กะให้ท่านผู้ชมทางบ้านใช้ดุลพินิจพิจารณาเอาเนาะค่ะเนาะ คลิปนี้แอดกะมาติดตามป้าแง้มเป็นคลิปแรกค่ะ จั่งใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคๆ หมานๆ กับตัวเลขของป้าแง้มเด้อค่ะ ขอบคุณที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามในช่องของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ ให้มีแต่ความสุขความเจริญค่ะท่านผู้ชม คิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกอย่างค่ะ ถืกเลขรวยๆ กันทุกคนค่ะท่านผู้ชม โชคดีกับตัวเลขของป้าแง้มเนาะค่ะเนาะ 019 693 ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ